พี่น้องกับสวัสดีจ้าวันนี้พบกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องวันนี้ทัดดาวกันบ่มีเวียกว่างก็เลยสิมาหาคนนั่นอีปูจ้ะพี่น้องสิคนอีปูไปออมเนาะจ้ะพี่น้องจักสิเลิกหรือว่าจักสิได้หรือบ่ได้จังใดเดี๋ยวตามกันไปเบิ่งเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยหูอีปูก็หายากยากพี่น้องจ้า นี่ทัดดาวกับพ่อหูปูแล้วเด้อพี่น้องมันก็สิอยู่น้ำคูคันแทนางสิล่ะจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเฮาสิลองกลเบิ่งเนาะพี่น้องสิได้โตใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้องจ้านี่ล่ะเด้อจ้าทัดดาวก็กลได้แล้วพี่น้องตัวนึงมันบ่เลิกเด้อพี่น้องจ้า นี่จ้ากลง่ายง่ายขี้ดินตอนแรกว่ามันสิกลยากอันนี้ก็กลได้แล้วตัวนึงพี่น้อง จ้าอันนี้ก็เป็นปู ปูนาตัวแม่เด้อจ้านี่ ตัวพอดีพอดีนี่แหละพี่น้องจ้านี่ เขาก็สิหางูอยู่นะมัน คูคันแทงสิแหละพี่น้องนี่แล้วก็ก้นนี่มันก็บ่เลิกเด้ บ่ได้เลิกบ่ได้ว่าเลยนี่ ก็สิก้นเอาไปออมเนาะพี่น้อง อยู่ตลาดกัน เขาเขา โลละร้อยพุ่นเด้อพี่น้องเครื่องโลก็ห้าสิบบาท แต่ว่าสำหรับอันคนที่บ้าน บ่อนนี่เนาะคนที่ว่าขี้คร้านกลหรือว่าเขาบ่ได้มีเวลาไปหากลเขาก็ เขาก็สิซื้อกินเด้อพี่น้องเขาก็สิว่าบ่แพงดอกแพงแต่ว่าจมว่าแพงแต่ว่าก็ซื้อคือเก่าล่ะหันซาดอันว่าไปกลบ่เป็นนะพี่น้อง นี่เขาก็สิมารีวิว ถ่ายอีปูมันก็บ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้องมันก็แบบว่า แต่ก่อนเนี่ย ปูอยู่ในนานี่มันก็สิหลายพี่น้องเพราะว่าการใส่ ยาใส่หยังอัน ใส่ปุ๋ยใส่หยังจั่งซี้เนาะพี่น้องสารเคมีมันก็บ่ค่อยหลายมันบ่คือซุมื้อนี้ปูมันก็บ่ค่อยมีพี่น้องจ๋าในไร่นาก็บ่มีมันก็สิขึ้นมาอยู่นำมัน คูคันแทนี่แหละจ้าพี่น้องบรรยากาศ ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละจ้าพี่น้องบ้านหนองแวงห้วยทรายนี่แหละจ้าพี่น้อง อีปูก็หลายหลายได้อยู่นำคูคันแท้พี่น้องจ้า บรรยากาศสายๆแดดร้อนๆจักหน่อย แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ค่อยหนาวพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเบิ่งว่าเฮาสิก้นได้หลายปานใดพี่น้องก็สิว่าสิเอาไปออมหรือสิเอาไปดองหรือจั่งใดก็เดี๋ยวคอยติดตามกันเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยนายเกือบก็ขาดพี่น้องเอ้ยออกมาก็ได้ จักว่าเกือบขาดจักว่าอั่น อุญูอะหยะอยู่พี่น้อง อีปูพี่น้องเดี๋ยวทัดดาวอันคออันตัวไปก้นปูกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งใหม่จ้า
เอาว่าแม่นถึงแล้วหรือ
ถึงแล้ว ตื้นๆกำลังตัวงามๆตัวนางๆพี่น้องฮอดแล้วจ้า ตัวกำลังงามพี่น้อง ตัวนางๆก็มีกับตัวผู้จ้ะพี่น้องเอาไปลากดีๆแล้วก็ว่านลงเน่น ถาดสมตำบักฮุงหมดท่านี่แซ่บ หาลังคนก็เส้นคนไทยก็สิเป็นกระแสดราม่าอีกเนาะว่าอุ้ยทำไปทั่วกินไปทั่วผัดว่า เห็นข้าวออกเยอะแยะพี่น้อง เดี๋ยวจ้า แล้วก็สิมาเบิ่ง มันมีหูอยู่ใกล้กันพี่น้องนี่ก็ฮอดแล้ว จ้าหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง อยู่ในหมอกในเมืองค่าครองชีพมันก็แพงชีวิตวุ่นวาย เกี่ยวกับอันสถานการณ์ปัจจุบัน เศรษฐกิจบ่ดีก็ต้องอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้า
บ่
โอ้ยขาขาด นี่เป็นตะมันอยู่ดอกเนาะ
มัน มันหลาย
นี่จ้าพี่น้อง กับตัวพองามนี่แหละจ้า แสดงว่ารู้ไหนมันก็มีเบิดตอนนี้เนาะ จ้าพี่น้อง ที่ เด็ก
อืม
เป็นรูอัน
ถึงแล้ว บ่แม่นดอก
ถึงแล้ว น้อง มันมันเด้อจ้ะพี่น้องปูหน้าหนาวนี่มันเป็นฤดูกาลที่แบบว่า ปูเขาสิเข้าฮูเนาะพี่น้อง ก็คือว่าสิจำศีลนั่นแหละติ ก็เป็นฤดูของอันอีปูที่มันมันเนาะพี่น้องจ้ะ บ่คือหน้าฝนเด้พี่น้องหน้าฝนนั่น ปูนบ่มันเนาะ วันนั้นอยู่ตลาด ห้าสิบบาทมีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่
เออ คิดว่าก็จิถึงครึ่งโลบ่มัน
จาก โอ้ยนายพี่น้อง คำว่าออกมาก็คือว่าขาดเลยแบบ ออกมาจนพงจนทาเราก็เกิดขาดนาย อารมณ์เสียเกิดขาดกันเลย เอานั่นนะ
ทันได้ถึง
นี่ดิ โอ้ย คุณแม่ขาปูน้อยหนีบมือโอ้ยตก มีแต่ตัวกำลังงามตัวพอนางนี่แหละพี่น้อง
เจ็ด
คือเต่งหน่อยคือน้ำถึง
มานั่งก็รอถ่ายตอนได้เฮ็ดอะไรก็ได้
เดี๋ยวลองดูรู้นี่ดู นายเกิบพี่น้องเอ้ย พี่น้องฮอดแล้วจ้า โอ้ยตื่นคักตื่นแน่สาม ก้นสามเทียก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องจ้า เนี่ยคือ แม่นหินดาวตก
โอ้ อยู่ถี่คักเนาะอีปู
ไม่อย่างเขาไม่เห็นขุดรูกันเทียนะเขาพา ประกาศอยู่นี่
รู้โตอยู่เด้อว่าไผ
ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้ว
แต่ว่ารูนี่ที่เป็นตะลึกอยู่วะ โอ้ยสับซ้ำ แต่มันสายออกของถือเนาะ
อืม มันสิตายออกตามรองเท้าหมด
จักนาที
ยี่สิบแล้ว
เขาเอารู้ที่
สิบแล้ว
นี่ละจ้าพี่น้อง กว่าแต่สิได้แต่ละโตเนาะพี่น้องเสียลำบากคน จะว่าอั่นสิเสี่ยงต่องูจะว่าอั่นอีปูสิหนีบจะว่าสิแนวใดเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวอั่นคลิปนี้ทัดดาวกันสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าสิขออนุญาตไปขุดอีปูก่อนเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวอั่นจังใดอั่นผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็จะลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อที่สิได้อั่นติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ ทัดดาวก็สิฝากไว้อั่นเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอั่นคอยติดตามกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย see you next video.